ผมก็ลิกเซลานะครับตอนนี้ก็อยู่ในกรุงปักกิง่งอยากํำลังจะออกไปเที่ยวเทียนนันเหมินแล้วก็จากนั้นก็จะไปพระราชองต้องห้ามหรือที่เรียกอีกอย่างว่ากู้กงนะครับจะสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้นตามไปพร้อมกันเลยครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงจัตุร,รัสเทียนนันเหมินนะครับซึ่งจัตุร,รัสเทียนนันเหมินเนี่ยจะเป็นจัตุร,รัสที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของจัตุร,รัสเทียนนันเหมินก็จะเป็นพระราชวังกู้กงหรือพระราชวังต้องห้ามนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนกล้องกลับไปให้ดูอ,อบ โดยพวกผมก็นั่งรถไฟใต้ดินนะครับมาปลูตรงจตรัตตรงนี้เลยนะครับถ้าใครจะมาแนะนําให้มาตอนเช้าเลยนะครับเพราะว่าตอนบ่ายคนจะเยอะมากนี่นะครับก็คือฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพระราชวังคู่กงเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเข้าไปข้างในกันนะครับกว่าจะเข้ามาได้พวกผมก็เอาแทบตายเนี่ยนะครับรอกันแบบเกือบโดนเหยือบตายแล้วก็พอเข้ามาเสร็จ ก็ต้องมาต่อแถวรอซื้อตั๋วตัวตรงนี้อีกรอบนะึง ตอนนี้ผมก็อยู่ในพระชาชนต้องห้ามนะครับก็เข้ามาได้สักประมาณกลางๆแล้วเดี๋ยวจะตามไปข้างหลังต่อนะครับโดยด้านในคนก็จะไม่เยอะเหมือนกับข้างนอกเราะว่าเจ้าหน้าที่จัดก,กั้นให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นอรอบๆเพื่อไม่ให้มาเหยเียบตายอยู่ด้านในครับ ก็เดินมาถึงเที่ยวใช่ไหมอันนี้เราเดินต้องเดินไปถึงตโต๊ะเลยใช่ไหมที่งหงเหมือนรถไน ียวขั้นต่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนรอบของข้างหลังนะครับก็ฝั่นี้ข้างหลังคุก็จะเดินน้อยน้อยเพราะว่าตรงประตูทางเข้าเจ้าที่เมื่อวานเร้นกปิดประตูแล้วครับด้านหลังในทิศเหนือของพระเชษวังก็จะมีส่วนชุมชานอยู่นะครับถ้ามาปักกิ่งเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากสามารถจะเห็นพระช่องต้องห้ามนะครับแบบมหัศรามากเลยครับ ถ่าใ้ดีนะครับให้ไปช่วงพระาทตตกดินก็จะได้วีแบบในวิดีโอนี้ครับวันที่สองตื่นเช้ามาผมก็รีบมาถ่ายรูปตรงบันไดก่อนเลยครับว่าสวยมากเป็นโรงแรมแบบจีนๆนะครับสวยจริงๆตอนนี้ผมก็กำลังจะออกไปทำง,งานนะครับเดี๋ยวจะนั่งรถไฟใต้ดินสายหกนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะนั่งรถ เมสาย30ต่อไปอีกประมาณ6ป้ายนะครับแล้วก็เดินเข้าไปประมาณ500เมตรวันนี้เป็นหวัดเล็กน้อยครับสู้ๆทำงานต่อครับับตอนนี้ผมก็อยู่ผมก็ทำงานสามครับกำหนดจะไปมหาทยาลยนะครับแล้วก็ต้องไปยที่โรงแรมแต่งรานก็อไปานนหน้าว่างนสาม ทางที่เสียมพระธรรมปาักกิ่งก็คือพระราชวังฤุดูร้อนโดยทางเข้าของพระราชวังก็จะมีตลาดน้ํอยู่นะครับพระราชวังฤุดูร้อนกินพื้นที่เยอะมากๆะครับโดยภายในพระราชวังก็จะมีแอต t r a c t ั i o n ย่อยๆอยู่อีกเทียบอะไรครับถ้าจะดูให้ครบจุดโดยได้ทั่วทั้งพระราชวังก็ควรใช้เวลาคืนวัน วันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นวันเสาร์ผมก็ไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนโดยครั้งนี้ผมก็ขึ้นรถทัวร์จากสถานีปักกิ่งนะครับแล้วก็ไปลงตรงสถานีสถานีหนึ่งผมจำไม่ได้จริงๆไม่ใช่จำไม่ได้เป็นภาษาจีนมาณไม่ออกผมก็ใช้วิธีดูตัวอักษรภาษาจีนในชื่อสถานีที่ผมจะลงนะครับมีลูกคเณก็จดไว้ให้แล้วก็ดูที่จอหลังจาก ลงรถทัวร์เสร็จแล้วผมก็ต้องต่อแท็กซี่ไปอีกรอบนะครับโดยผมก็ใช้วิธีรอนักท่องเที่ยวคนอื่นนะครับเพื่อจะแชร์ค่าแท็กซี่ผ่ันซึ่งผมก็โชคดีที่ได้รัสเซียมาสี่คนแล้วก็ออสเตรเลียมาหนึ่งคนแล้วก็คนที่เป็นออสเตรเลียเขามีแฟนเป็นชาวไต้หวันซึ่งพูดจีนได้เพื่อนคิต้องมากเลยทำให้การต่อรองราคาเป็นปรื่างช่วยนสุดท้ายก็ได้มาเฉลี่ยแล้วคนละ20่สบยูรก็ประมาณ้อยบาท ขอบคุณที่รับชมวิดีโอและสำหรับการติดตามครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ hmm. กดติดตามเพจก็อย mm ่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดครั้งเดียวพอนะครับถ้ากด2ครั้งจะกลายเป็นอั uh, like นไลค์หรืออัน f o l o w แล้วก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ